เฮ้ยกลับมาแล้วกับ Ep สองไปกันกูอัดอัดเกินสิบห้านาทีไม่ได้ ไปกันทำไมกูโดดกับดักอีกแล้วเนี่ย ไอ้ตรงนี้กูไม่แน่ใจนะมันเป็น ไพ่รับตายอะไรหรือเปล่า ครับ yes yes ไม่กูเกือบแล้วไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่มันทำกับดักให้กู มึงไปคนเดียวเลยกูจะได้ มึงกระโดดสิ กระโดดสิหากระโดดกระโดดกระโดดเยี่ยม กูรู้นะมึงจะทำอะไรกูโอ้เชี่ยเชี่ยเสียวเลย <laughs> โดนตัดขา กูชอบเสียงอุ๊บมึงเหลือเกิน เอามี cutscene ด้วยชอบ cutscene ว่ะ โอ้เกมนี้มีการทำ cutscene เป็น map โอ้โอ้ตัวเหี้ยอะไรนี่มันเปรตนี่ ก็อย่างเงี้ยนะไอ้พวกทำบาป เฮ้ยไอ้พวกทำบาปมึงเลิกตีกู กูเหยียบหัวมึงเท่ากับมึงตายเลยแหละ เหยียบหัวมึงเท่ากับมึงตายมึงเออตายไป ต้องไปตรงไหน อืมอืม เหยียบอืมเออ ไปกูกูไปละกูไม่อยู่ละมึงตื่นแน่แน่ โหไอ้พวกโครงกระดูกแม่งกูโจตีง่ายชิบหาย เออ cutscene ไม่ทราบว่ามึงจะมาอีกรอบไหม cutscene ว่ะโคตรอีเปีย cutscene มึงเอามาจากไหนเนี่ย cutscene โอเค เอส cutscene ขึ้นไปข้างบน โอ้โห เกือบแล้ว ขึ้นไป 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 กระโดดโอ้โอ้เชี่ยเกือบตก ขึ้นไป ขึ้นไปแล้วขึ้นไป ขึ้นไป โอ้โหเกือบเฉียวกูแล้ว ขึ้นไป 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 เมื่อกี้เห็นอยู่อะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น คือกูต้องไปตรงไหนกูถึงจะ รอ เกือบแล้วกูโอเคตรงนี้น่าจะเป็นกับดักโง่ๆซึ่ง จัดการได้ง่ายมากกับดักโง่ๆอันนี้เรียกว่าเลเซอร์มันฉบับใหม่ใช่ไหม เป็นเลเซอร์เลเซอร์กากหรือเปล่าเนี่ย นี่เรียกเลเซอร์เหรอครับ นอกจากกูไม่กล้าเรียกเลเซอร์ กูไม่กล้าเรียกคำว่าเลเซอร์ไม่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  กูไม่กล้าเรียกคำนี้ว่าเลเซอร์กากละ แม่งทรมานกูแบบ infinity เลย เย่ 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 โอเค หัวกระดูกหัวกระดูกกูก็ต้องสู้สิโอเคหัวกระดูกนี่สู้ง่ายมาก อีเหี้ยเลือดกู เอ๊ะ อย่าบอกนะว่ารอดแล้ว โอเค รอดแล้วก็ดี ให้กูขับม้าโง่ๆไป และอันนี้มาแตกต่างอะไรจากม้า อู้ให้กูกระโดดด้วยโหม้าม้าม้าแรงมากม้าม้าเอ้ยมีมีโควิดสิบเก้า เอ้ยโควิดสิบเก้าติดตัวม้าด้วยว่ะ กูชอบโควิดสิบเก้า เอาอันนี้ก็ได้ว่ะ ไปกัน ไอ้มะเหมียว เป็นม้าที่ผิด แกเป็นม้าที่ ประวัติศาสตร์ของม้าต้องไม่จดจำแกเลย เป็นม้าเหมียวที่กูเกลียดมาก โอเคไอ้มะเหมียวไปกันอีกรอบไอ้มะเหมียว ไอ้มะเหมียวมึงใจเย็น ไอ้มะเหมียวเดี๋ยวกูแพ้ ไอ้มะเหมียวไอ้มะเหมียว กูเกลียดมาก กูคิดดีๆกูไปตัว เดียวยังดีกว่าเยอะเลย อันนี้น่าจะเป็น เย้ ไปกันต่อ ไปเลยมะเหมียว มะเหมียวโอ้มีโควิดสิบเก้าติดกูด้วย มามากูติดโควิดสิบเก้าแล้วเนี่ย ไปกันไอ้มะเหมียวลูกว่า อย่าอย่าลูกอย่าอย่าบักลูกอย่าบัก เกลียดมึงมากเลยไอ้มะเหมียว มะเหมียวอย่าบักอย่าบักแล้วก็อย่าอย่าอย่าลงน้ำด้วยจ้ะ ไอ้มะเหมียวลูกพ่ออย่าทำให้พ่อผิดหวังอย่าทำให้พ่อผิดหวังอย่าทำให้พ่อผิดหวังนะไอ้มะเหมียวลูกพ่ออย่าทำให้พ่อผิดหวังกูกลัวแล้วเนี่ย คือกูมาไกลกูกลัวกูตายไอ้แบบเปียว ไอ้แบบเปียว เฮ้ยทำกูแพ้ มึงทำกูแพ้ไอ้มะเหมียว กูจะเอาถ้ากูกลับบ้านไม่ได้กูจะเฆี่ยนหลังมึงไงมะเหมียว แม้ว่ากูจะเป็นแค่หุ่นยนต์ที่ออกแบบดีไซน์มันโง่ๆก็ตาม ไอ้มะเหมียวอย่าบอกนะว่ามึงติดบั๊ก ไอ้มะเหมียวกูเกลียด เออตายกันซะไอ้มะเหมียวกูเพิ่งรู้นะเนี่ยโมเดลมึง ไอ้มะเหมียวมึงเกือบทำให้กู รอบนี้มึงทำให้ดีขึ้นไอ้มะเหมียวมึงอย่าติดบั๊กแม้แต่นิดเดียวกูมาไกลละ รอบนี้กูจะไปให้ไกลสุดขีดแล้วมึงห้ามตายด้วย เห็นตรงนั้นใช่ไหม มันคือจุดที่มึงแพ้เมื่อกี้ เอ้ยไอ้มะเหมียวกูผิดหวัง หันหน้าจอยากชิบหาย ถ้าเล่นในมือถือ กูว่าถ้ามันทำให้กูวิ่งได้กูไม่ว่าแต่ถ้าแม่งทำให้กูวิ่งไม่ได้อย่างนี้กูว่ากูเซ็งไงไอ้มะเหมียวเลย ไอ้มะเหมียว โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่กูชนะเลยก็แล้วกัน ไอ้ตรงนี้ถ้าใครเล่นได้ก็บอกผมได้นะ อี stop ไม่เพื่อน กูไม่รับมึงเป็นเพื่อน แล้วมึงไม่ใช่คนไทย ไปกันในมะเมียว ไปกัน